สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ค่ะ วันนี้ก็ พามา ชมสวนนะคะ สวนที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นค่ะ ให้สังเกตนะคะ ในบ่อนี้คือต้นกกนะคะ มันเป็นต้นกกที่ชอบสภาพความเป็นกรดอะน้ำในบ่อนี้ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสภาพที่แบบว่า ต้นไม้ที่ปลูกไว้ โตมั่งตายมั่งลงไปสองร้อยกว่าต้นรอดอยู่ประมาณเจ็ดสิบต้นนะคะ แล้วก็ วันนี้จะพามาดู เตาเผาศูนย์บาท เอ่อที่ต้องทำเตาเผาศูนย์บาทเป็นเพราะว่า ทดลองก่อนนะยังไม่อยากใช้ตังค์เยอะ แล้วก็ ต้องการที่จะเผาเอาถ่าน หรือขี้เถ้านะคะ เพื่อจะเอามาปรับสภาพดินเนาะเพราะว่าดินที่เนี่ยค่า พี เอช อยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ คือเป็นกรดอย่างหนักเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเตาเผาศูนย์บาทนั้น หน้าตาเป็นยังไงนะต้นเพิ่งขุดเสร็จเมื่อกี้นี้นะ นี่นะคะไม่รู้มองเห็นชัดไหม อ่า ด้วยสีดินเนาะมันจะดูเท่าๆกันเนาะ นี่คือเป็นหลุมเลยนะคะ หลุมอันนี้ เอ่อ ปากกว้างประมาณแปดสิบเซนนะคะ แล้วก็ ก้นหลุมเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณสี่สิบเซน องศา ความเอียงนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าองศานะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาใบไม้มาเผานะคะ เพื่อจะทำฐานจะลองดูว่ามันจะได้ผลไหม คือต้นดูคลิปใน YouTube มานะว่า มันจะเป็น เตาเผาศูนย์บาทที่เผาแล้วไม่มีควันนะคะ และนี่ค่ะคือ ใบไม้แห้งที่ไปเก็บมาข้างๆที่นะคะ เป็น ใบกระถินนรงค์นะคะ ซึ่งแห้งแล้วแล้วก็มีกิ่งไม้เล็กๆด้วย เดี๋ยวเราจะ เทลงไปในหลุม ตรงนั้นนะคะ
เติ้ลมันจะเผาให้ได้เลยปะ
นี่เนาะ
เติ้ลอย่าโดนต้นไม้
คือความลึกของหลุมอยู่ประมาณสามสิบเซนนะคะ อุ้ย
เดี๋ยวสายมันต้องวิ่ง
ใช่ใช่
ได้ สาย
คือจะเอาสาย
สายไฟสายไฟ
จะติดไหม ไฟแช็กก็แบบไฟอ่อนมาก
เลี้ยง ถือสายเต็มที่อย่างนี้เลยเหรอ
ที่มันมีควันคือตรงที่ใบไม้สีเขียวเนาะ แต่ตรงที่เป็นใบไม้แห้งอ่ะ มันจะไม่มีควันนะ ต้องใช้ใบไม้แห้งๆจริงๆเนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็แบบบางส่วนมัน บางกิ่งอ่ะ บางใบมันยัง ไม่เป็นสีน้ำตาลเลย มันยังมีสีเขียวอยู่ เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นควันเยอะๆนะ จะบอกเลยว่ามันลุกเร็วมาก มันก็มีควันอยู่ประมาณนึงนะ แต่ไม่ใช่แบบควันเยอะๆอะ อันนี้คือเผาเสร็จแล้วนะคะ คือ ให้สังเกตว่าตรงรอบๆอ่ะ มันจะกลายเป็นขี้เถ้า แต่ตรงกลางอ่ะ มันเป็นถ่าน เนี่ยนี่ขนาดเป็นแค่ใบไม้แห้งนะ มันไม่ มันไม่ได้ไหม้จนเป็นขี้เถ้านะ มันเป็นถ่านเนี่ย เป็นถ่านดำๆหมดเลย นี่คือเราเผาแล้วเราได้ถ่านจริงๆ เนาะ เนี่ยได้ถ่านไวมากเลย คราวนี้เราก็จะใช้น้ำดับนะคะ เพื่อให้มันหยุดการเผาไหม้ถึงแม้ว่าไฟมันจะดับไปแล้วนะคะ แต่มันยังมีความร้อนอยู่เนาะ นี่นะคะ เราได้ถ่านจริงๆนะคะ ไม่ใช่ได้ขี้เถ้านะคะ